กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถสีสันสดใสแบบนี้ถูกใจใครหลายๆคนหรือเปล่าเอ่ย ใกล้ปีใหม่กันแล้วนะคะ กำลังมองหารถไปใช้สำหรับการเดินทางหรือได้โบนัสมานะคะ ไม่อยากเสียเปล่าอยากซื้อรถไว้ เข้ามาชมหน้าช่องกันได้นะคะ คัดสรรมาให้ชมกันทุกวัน มีลงคลิปใหม่กันทุกวันเลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ รถคันนี้สีสันสดใสจี๊ดจ๊าดเป็นสีแดงสดเลยนะคะ แต่สีมีงานเก็บนะคะ สีมีตำหนิบ้างบางชิ้นบางจุดตามรูปเบื้องต้นนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ รถ ISUZU DMAX สองจุดห้า SX เกียร์ธรรมดาค่ะ รถกระบะมือสองปีศูนย์เก้า เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ ห้องเครื่องตามรูปเลยนะคะทุกท่านสภาพแบบนี้เลยนะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ แอร์เย็นนะคะ ภายในกว้างสะอาด เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตร ภายในดูดีนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ดอกยางหนาๆค่ะ ภาษีเต็มเอกสารมีครบนะคะ ราคา ราคาประหยัดทุกท่าน หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่เป็นราคาตัดสดนะคะ รถอยู่ตัวเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ คุยกันโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อย่าลืมนัดล่วงหน้ากันด้วยนะคะ และไปดูรถตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ